สวัสดีครับพบกับสวนรฎาฟาร์มนะวันนี้เรามาทำโซลาร์เซลล์นะครับ เราจะทำปั๊มน้ำนะครับ เอา เพื่อที่จะ ทุ่นแรงนะครับ ทุ่นแรงเราไม่ต้องมาตัดรถนะครับ เพราะว่าเราปลูกไม้ผลไปหลายอย่างอยู่นะ พักพอดีฮะ อะโวคาโดบุตเจ็ด นะครับ ได้มาจาก อาซาปาโฮมสเตย์นะ ซาทัมมิก นะครับ ของสวนเราเองนะฮะ รู้จักกันนานมากครับเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วอาซาปาโฮมสเตย์ นะครับเมื่อก่อนก็ไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันนะ ไปเที่ยวป่านะเมื่อก่อน มาดูเนื้อกันนะครับ ว่าบุตเจ็ดพวกนี้น่าจะห้าห้าขีดกว่าๆนะนะเพราะไซส์ที่ลงมานี่ก็คือครึ่งโลขึ้นไปหมดเลย ดูนะครับ สีเขา โอ้สวยมากครับดูนะฮะดูนะฮะ สีสวยมาก นะครับ วิวเราก็สวยนะฮะข้างล่างเป็นวิว วิวนาข้าวครับแต่ว่า เก็บข้าวไม่ได้ครับ เขาเป็นอะไรนะครับนักวิชาการเกษตรครับเขาเป็นอะไรนะฮะ
โรคไหม้คอรวง
โรคไหม้คอรวงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ชิมอะโวคาโดก่อนนะครับเราจะพาไป เดี๋ยวคืนหมวกให้กับ คนถ่ายกันนะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวให้คนถ่ายชิมด้วยนะ เอ่อ ข้าวของเราปีนี้ไม่สมบูรณ์ครับ ไม่สมบูรณ์เพราะว่า เขาเป็นโรคไหม้คอรวง เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย <laughs> นะครับเดี๋ยวพาพาทุกคนไปดูนะ อ่า ในคนละชิ้นนะครับ เป็นไงครับอร่อยไหมครับ รสชาติเป็นยังไงฮะ วันนี้มีผู้ติดตามมาหนึ่งคนนะมีผู้ติดตามมาแล้วบอกบอกรสชาตินะฮะรสชาติเป็นไง
หวาน หวาน
หวาน
เหนียว
เหนียว อันนี้เป็นระยะสุกใหม่ เนี่ยนะครับหวานนี่ชัดเจนเลยเห็นเห็นเลย เดี๋ยวพาไปดูข้าวนะครับนาข้าวนี่เป็นนาข้าวสวนรฎาฟาร์มของเราเองครับ ยูทูบเบอร์ไม่ได้ลงมานะครับ ยูทูบเบอร์เดี๋ยวเขาจะ <laughs> ลงมาเล่นเล่นน้ำของเขานะครับ ตอนนี้เขาบอกเขาขอไปชวนเพื่อนก่อนนี่เป็นบรรยากาศนาข้าวนะครับ นะครับเราเราทำโซลาร์เซลล์ตรงนี้ อ่าเป็น แผงนะครับ mono half cell นะฮะรับแสงสองด้าน กำลังทำไปนะครับนี่ลกๆนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยเก็บกวาดนะด้านบนก็เป็นแปลงเงาะนะครับแปลงเงาะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนุน นะครับ Super Red นะครับจาก สวน พ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่พันไม้เมืองเลยนะฮะพ่อใหญ่วิโรจน์นะครับ แล้วก็จะมีขาวมุกนะครับ ขาวมุก นี่ นะครับ มีหลายอย่างมีเงาะครับด้านบนเป็นเงาะ ไม่เห็นใช่ไหมครับเพราะหญ้ามันยาว มีฝรั่งหงเป่าซือนะมีหลายอย่าง กล้วยหอมทอง เอ่อ อะไรนะลำไยคริสตัลนะครับมีหลายอย่างเลยนู่นนะครับแต่รกนิดนึงนะครับ ช่วงก่อนๆก็เริ่มเริ่มไม่รกแล้วเพราะว่าแดดเยอะนะช่วงนี้แดดเริ่มเยอะ แต่ว่าวันสองวันมาเนี่ยนะพายุเข้านะฝนตกนะก็ ดีกับเราครับไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ <laughs> นะครับตัวนี้ก็มาเป็นขาวมุกสยามนะ ขาวมุกนะเป็น สีขาวนะฮะเนื้อเขาเป็นสีขาวขนุนเนื้อขาวนะครับ ขาวมุกเนี่ยเราลงไว้ เราลงไว้ สองต้นนะครับ ชิมอะโวคาโดไปด้วยนะครับ ขาวมุกลงไว้สองต้นส่วน ซูเปอร์เรดนะครับเราชิมแล้วเราติดใจมากนะ ลงไปสิบกว่าต้นนะ นอกจากพวกนี้ก็จะมี มะละกอนะครับ ลิ้นจี่ นะครับมีมีหลายอย่างเลยปลูกถั่วไว้กินนะฮะถั่ว นี่เป็นต้นอะไรฮะนี่มะม่วงมะม่วงเลยนะฮะอันนี้คุณพ่อปลูกนะ นี่นะครับ ฝรั่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะน่าจะเป็นเอ่อ อะไรนะไส้ขาวอีกตัวผมจำชื่อไม่ได้ละ แต่ไม่ใช่กิมจูนะฮะตัวนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ตัวนี้เป็นหงส์นะฮะ เราเน้นหงส์ นะครับเดี๋ยวเราก็จะแต่งกิ่งออกนะ เราจะทำการตอน ตอนตรงนี้เลย ตอนเราจะได้ต้นใหม่แล้วก็ กิ่งเขาจะได้ออกด้านข้างสวยๆ โอ้แมลงครับแมลงเยอะนะฮะ เนื่องจากเราไม่ได้พ่นอะไรเลย สักอย่าง <laughs> ก็แมลงก็มาอาศัยนะไม่เป็นไรนะ นี่แต่เขาสวยนะเขาสวย ฟอร์มสวย อ่าปลูกเมษาไปปลายเมษาเลย นะครับไปปลายเมษา ตอนนี้พฤศจิกาวันที่สองพฤศจิกานะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลาคมหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ อันนี้มาแซมทีหลังนี่ก็หงเหมือนกันครับ หงครับหงเป่าสือ เขาดอกดอกมาหลายชุดครับแต่เราเด็ดทิ้ง อยากให้เขาเลี้ยงต้นให้ให้สวยกันนี่นะครับแต่ละต้นก็ทรง ทรงแตกต่างไปนะครับ แต่ฝรั่ง เขาจะชอบแดดครับแดดจัดๆแล้วได้น้ำนะครับชอบแดดชอบน้ำ นะครับด้านล่างก็เป็นนาข้าว ด้านล่างนี้เดี๋ยวเราจะขุดบ่อปลานะฮะเป็นเป็นบ่อ บ่อปลาเนี่ยหงเป่า แอบแอบติดลูกอีกแล้วฮะ เดี๋ยวเราต้องเด็ดออกแล้ว ไม่งั้นก็ไว้สักลูกหนึ่งสองลูกก็พอนะลูกลูกหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเขาจะไปเลี้ยง ลูกเขานะเขาก็จะไม่เลี้ยงต้นเอาต้นสมบูรณ์ก่อนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะคลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ใครชอบแนวนี้ก็น่าจะ ดูได้อยู่ แต่ถ้าใครไม่ชอบแนวนี้ก็อาจจะดูแป๊บๆหรือว่าอาจจะผ่านไม่เป็นไรนะฮะอันนี้เป็นหอมทองนะฮะกล้วยหอมทอง ด้านบนเป็นน้ำว้านะครับเพาะในเยื่อนะครับเพาะในเยื่อข้อดีของเขาคือ โตไวแข็งแรงทนทานต่อโรคนะครับ นะครับของปอสิ ต้นนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ เขา มันจะตาย นะครับจะปลูกใหม่ไม่เป็นไรครับ นี่นี่เขาแอบติดลูก ที่ส่วนเราเราปลูกหลายอย่างเลยนะครับตัวนี้จะเป็นลำไยคริสตัลนะครับ อันนี้เป็นเซียนท้อ เพิ่งลงไปเหมือนกันลงปีนี้หมดเลยนะครับ นี่ลำไยคริสตัล เท่าเอวเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับปลูกถั่วไว้กิน ปลูกทิ้งเหมือนนะฮะปลูกรกๆอย่างนี้เลย ไม่กินนะฮะ อันนี้เป็นถั่วแปบ ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะฮะ นี่อันถั่วฝักยาวเนาะ จะมีพวก เนี่ยครับเอ่ออะไรเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะฮะ ชีฝรั่งขิงข่าตะไคร้นะฮะอยู่นี่หมดเลย ผักสวนครัวนะรกๆแต่ มีให้กินนะครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรฮะจำไม่ได้นะ ก็เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับก็ฝากไว้ครับใครผ่านไปผ่านมามาแวะเยี่ยมกันได้นะครับ ที่สวนรฎาหาร์มนะครับสวัสดีครับ